終わった。たったさんねんでサービス終了とか。これも。
หนุ่มแว่นคนหนึ่งที่เพิ่งเล่นเกมจบหลังจากที่เล่นมา สาม ปี และการเล่นเกมในครั้งนี้ มันก็ทำให้เขาเบื่อหน่ายแบบสุดๆ เพราะเล่นแค่ สาม ปีก็จบแล้ว ซึ่งหนุ่มแว่นก็อยากจะเล่นเกมแบบยาวๆไม่มีวันจบ และขอโหมดแบบโหดๆ ไม่เอาเกมที่มันง่ายเกินไป และในขณะที่เขากำลัง search หาเกมอยู่นั้น จู่ๆหน้าจอก็ได้มีข้อความเด้งขึ้นมา เราขอเสนอเกมที่เล่นไม่มีวันจบ ในโลกแฟนตาซีแห่งดาบและ monster หนุ่มแว่นที่เห็นแบบนั้นก็คิด เกมที่ไม่มีวันจบงั้นหรอ เชื่อก็แปลกแล้ว แต่ก็ขอดูหน่อยแล้วกัน ยังไงสเกมพวกนี้ มันก็คงจะโฆษณาเกินจริงละนะ และหลังจากที่ได้เข้าไปดูความยากของเกม ซึ่งก็ปรากฏว่าเกมนี้มันมีความยากระดับนรก ซึ่งเกมก็ได้เตือนว่าโหมดนี้มันจะยากแบบสุดๆ มันนั้นจะทำให้ผู้เล่นพบกับความสิ้นหวังอย่างแท้จริง ซึ่งหนุ่มแว่นก็ไม่เชื่อ มันจะยากแค่ไหนกันเชียว และหลังจากที่เลือกระดับความยาก เขาก็ได้ไปหาเลือกคลาส โดยคลาสของเกมนี้ก็จะมีตั้งแต่นักดาบไปจนถึงจอมมาร แต่มันก็มีอยู่คลาสหนึ่งที่เล่นยากกว่าทุกคลาส ซึ่งก็คือคลาส summon อีกทั้งเกมนี้ก็ยังมีให้เลือกชนชั้นเกิดด้วย โดยจะมีให้เลือกตั้งแต่ทาสไปจนถึงขุนนาง และทั้งหมดนี้ก็ยังเป็นเพียงแค่เกมทดลองเล่นอยู่ ซึ่งหนุ่มแว่นก็ตัดสินใจที่จะเล่นเกมนี้ เอาเป็นว่าฉันจะเป็นหนูทดลองให้ก็ได้ ทันทีที่กดปุ่มเริ่มเกม หนุ่มแว่นก็ได้ถูกดูดเข้าไปในเกมทันที พอรู้สึกตัว เขาก็ได้มาเกิดใหม่ในร่างของเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าอเลน ซึ่งเขาก็ได้มาเกิดในครอบครัวของชาวนาที่ได้เลือกเอาไว้ อาศัยอยู่ในหมู่บ้านชายแดนที่ผู้บุกเบิกจะต้องจ่ายภาษีให้กับขุนนาง หนึ่งปีผ่านไป อันเลนก็เริ่มจะเข้าใจโลกใบนี้บ้างแล้ว พ่อของเขามีชื่อว่าโรดิน อายุ ยี่สิบ ปี เป็นคนรักครอบครัวและขยันเป็นอย่างมาก ส่วนแม่มีชื่อว่าเทเรเซีย อายุ สิบเก้า ปี เป็นคนสวยและอ่อนโยน อันเลนที่เห็นว่าทั้งสองดูรักกันดีก็คิด อีกไม่นานเขาก็คงจะมีน้องแล้วล่ะ และหลังจากที่กินข้าวเสร็จ โรดินกับเทเรเซียก็ได้มาส่งอันเลนเข้านอน และหลังจากที่ทั้งสองคนจากไป อันเลนก็ได้ลืมตาตื่นขึ้นมา เพราะเขาตั้งใจที่จะทดสอบเรื่อง status ของตัวเอง แต่ไม่ว่าจะเรียกเท่าไหร่ status ก็ไม่ยอมเปิดออกมาสักที ซึ่งนี่ก็เป็นสิ่งที่อันเลนได้เรียกมาตลอดหนึ่งปี แต่แล้วในตอนนั้นก็ได้มีสมุดเล่มหนึ่งโผล่มาตรงหน้าของอันเลน อันเลนที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจจนร้องลั่น โรดินกับเทเรเซียที่ได้ยินก็รีบวิ่งมาดูด้วยความเป็นห่วง แต่พอมาถึงก็พบว่าอันเลนนั้นกำลังหลับอยู่ ทั้งสองจึงคิดว่าอันเลนคงจะแค่ละเมอเท่านั้น และหลังจากที่ทั้งสองคนจากไป อันเลนก็ได้ลุกขึ้นมานั่งศึกษา status ของตัวเอง ซึ่ง status ของเขาก็มีค่าที่ต่ำเอามากๆ อีกทั้งก็ยังมี skill สร้างและ skill summon โดยสัตว์ที่สามารถ summon ได้ในตอนนี้ก็จะมีแค่แมลงและก็สัตว์ระดับเฮด แต่แล้วในตอนนั้นก็ได้มีข้อความจากท่านเทพส่งมาให้กับอันเลน ท่านเทพก็ได้ขอโทษอันเลนที่เขาส่งกริมมัวมาให้ช้า จากนั้นอันเลนก็ได้ลองใช้ skill summon แต่ไม่ว่าจะทำยังไง มันก็ไม่มีอะไรออกมาเลยแม้แต่ตัวเดียว อันเลนก็ได้ลองผิดลองถูกอยู่นาน จนเขานึกขึ้นมาได้ว่าเขาจะต้องใช้ skill สร้างซะก่อน อันเลนพอคิดได้แบบนั้นก็ได้ใช้ skill สร้างการ์ด summon ขึ้นมา แต่ก่อนที่เขาจะได้ใช้ skill summon เทเรเซียก็ได้มาแอบดู อันเลนที่ไหวตัวทันก็ได้แกล้งหลับไป และในวันต่อมา ในขณะที่โรดินกับเทเรเซียกำลังทำงานอยู่ อันเลนก็ได้ลองใช้ skill summon ดู ซึ่งก็ได้มีตั๊กแตนตัวใหญ่โผล่ออกมา อันเลนก็สงสัยว่าตั๊กแตนตัวนี้จะฟังคำสั่งเขาหรือเปล่า แต่ไม่ว่าเขาจะออกคำสั่งอะไรไป ดูเหมือนว่าเจ้าตั๊กแตนนั้นจะไม่เข้าใจ จากนั้นอันเลนก็ได้มาตรวจสอบ status ของเจ้าตั๊กแตน ซึ่งก็สามารถตั้งชื่อให้ได้ด้วย และด้วยความที่เป็นแมลง status นั้นก็กากแบบสุดๆ นอกจากนี้ก็ยังมี skill buff ด้วย โดย skill buff นั้นก็จะไปเพิ่มกับ stack โดยตรง ในตอนนั้นเทเรเซียก็ได้เข้ามาหาอันเลนที่ห้อง แต่พอเธอได้เห็นเจ้าตั๊กแตนก็ถึงกับร้องลั่น และได้เหยียบเจ้าตั๊กแตนจนตุยไป วันต่อมาโรดินก็ได้ออกมาล่า monster กับพวกผู้ชายในหมู่บ้าน ส่วนเทเรเซียก็กำลังทำสวน ทางด้านอันเลนก็กำลังทดลองเกี่ยวกับ skill ของตัวเอง จนในที่สุดเขาก็สามารถสร้างสัตว์อัญเชิญได้แล้ว ซึ่งก็เป็นหนูระดับ H และหลังจากที่อันเลนได้ศึกษา skill อยู่หลายวัน มันก็ทำให้เขาพอจะรู้ข้อดีของ skill เหล่านี้แล้ว ตอนนี้พอออกคำสั่ง พวกแมลงก็จะสามารถใช้ skill ได้ทันที อันเลนก็คิด โลกที่เขาได้มาเกิดใหม่นี้ มันเต็มไปด้วย monster ที่แข็งแกร่งมากมาย สัตว์อัญเชิญของเขาในตอนนี้ไม่มีทางสู้ได้เลย และในตอนนี้การ์ด summon ของเขาก็สามารถใช้ได้สูงสุด สิบ ใบต่อหนึ่งตัว แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ buff ถ้าหากเรียกตั๊กแตนออกมาหลายๆตัว มันก็จะ buff ให้กันและกัน ซึ่งพลังของอันเลนในตอนนี้ก็แซงหน้าทารกที่มีรุ่นราวคราวเดียวกันไปแล้ว ส่วนการเก็บเลเวลบนโลกใบนี้ ในโหมดนรกต้องใช้ อี เอ็กซ์ พี มากกว่าปกติถึง หนึ่งร้อย เท่า ซึ่งอันเลนก็ไม่ได้ตกใจอะไรมาก ก็สมกับเป็นโหมดนรกนะ ไม่นานโรดินก็ได้กลับมาบ้านพร้อมกับเนื้อตัวที่เปื้อนเลือด ซึ่งนี่ก็คือเลือดของหมูป่าที่เขาไปล่ามากับพวกชาวบ้าน โรดินก็ถามอันเลนว่าอยากจะดู monster หมูยักษ์ไหม ตอนนี้พวกชาวบ้านกำลังแล่เนื้อกันอยู่ตรงป่าโน้น อันเลนก็ตอบรับด้วยความตื่นเต้น เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่เขาจะได้เห็น monster ตัวเป็นๆ โรดินก็ได้ให้อันเลนขี่คอ เพื่อที่จะไปดูหมูป่าด้วยกัน ระหว่างทาง โรดินก็ได้ชี้ให้อันเลนดู monster นก มันนั้นมีชื่อว่าอันบาฮีรอน ช่วงนี้ของทุกปี พวกมันจะรวมฝูงกันเพื่อบินขึ้นเหนือ เป็นสัญญาณบ่งบอกว่าถึงฤดูใบไม้ร่วงแล้ว ซึ่งชื่อของพวกมันก็คือแรงบันดาลใจที่โรดินตั้งชื่อให้กับอันเลน เพราะสำหรับพวกอันบาฮีรอน ท้องฟ้าก็คือขีดจำกัดของพวกมัน ปีกของพวกมันสามารถโบยบินไปได้ทุกที่บนโลกใบนี้ ไม่นานทั้งสองก็ได้มาถึงที่แล่เนื้อ อันเลนพอได้เห็น monster หมูป่ายักษ์ก็ตื่นเต้นและตกตะลึง เพราะเจ้าหมูป่าตัวนี้มันใหญ่เอามากๆ ไม่ใช่สิ่งที่เขาจะจัดการเพียงคนเดียวได้เลย ในตอนนั้นเกลอดาก็ได้เข้ามาทักทายโรดิน ซึ่งก็ดูเหมือนว่าโรดินจะเป็นคนที่จัดการกับหมูป่าตัวนี้ได้ โรดินก็ได้บอกให้อันเลนทักทายเกลอดาเพื่อนของเขา เกลอดาที่เห็นว่าอันเลนรู้ความก็ไม่อยากจะเชื่อ ว่าอันเลนนั้นเพิ่งจะอายุหนึ่งขวบ ทั้งๆที่ลูกสาวของเขาก็มีอายุเท่ากับอันเลน แต่ก็ยังดื้ออยู่เลย ในตอนนั้นอันเลนก็ได้ถามกับเกลอดาว่าหมูป่าตัวนี้แข็งแกร่งมากแค่ไหน เกลอดาก็บอกมันนั้นถึกสุดๆเลยล่ะ อีกทั้งก็ยังเป็น monster rank สี่ ต้องใช้ชายฉกรรจ์กว่า ยี่สิบ คนถึงจะสามารถโค่นมันได้ อันเลนก็พยักหน้าอย่างเข้าใจ เพราะเพียงเท่านี้เขาก็พอจะได้ข้อมูลใหม่มาแล้ว และพอตกเย็น ทุกคนก็ได้แยกย้ายกันกลับบ้าน สิบ เดือนผ่านไป ตอนนี้อันเลนก็มีอายุหนึ่งปีสิบเดือน skill summon กับ skill สร้างของเขาก็ได้ up เป็นเลเวลสองแล้ว ตอนนี้อะดรีนาลีนของเกมเมอร์ในตัวของเขาก็พุ่งพล่านแบบสุดๆ นอกจากนี้อันเลนก็ยังได้รับ skill ขยาย และปลดล็อกฟังก์ชันบันทึกของกริมมัวด้วย ซึ่งค่า status และช่องเก็บการ์ด summon ก็เพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า ในตอนนั้นอันเลนก็ได้ไปสะดุดตาเข้ากับ skill รวมร่าง ซึ่งอันเลนก็อยากจะลองแบบสุดๆ แต่ก็ดูเหมือนว่า เอ็ม พี ของเขาจะไม่พอ เขาก็เลยคิดที่จะไปเติมพลังด้วยการกินข้าวซะก่อน หลังจากนั้นอันเลนก็ได้มาลองใช้ skill รวมร่างดู แต่ เอ็ม พี ของเขาก็ยังไม่พออยู่ดี เพราะมันต้องใช้ เอ็ม พี มากกว่าที่เขามีในตอนนี้ อันเลนที่เห็นแบบนั้นก็คิด สมแล้วจริงๆที่เป็นโหมดนรก อยากโคตรโคตรเลยแฮะ จากนั้นเวลาก็ผ่านไป ในตอนนี้อันเลนก็มีอายุ สาม ปีแล้ว อันเลนก็ได้มานั่งเช็ค status ของตัวเองอีกครั้ง ซึ่งก็ดูเหมือนว่า status ของเขานั้นจะเริ่มมีการพัฒนา และตอนนี้ก็สามารถสร้างสัตว์อัญเชิญตัวใหม่ได้แล้วด้วย ซึ่งอันเลนก็ได้ใช้ skill รวมร่างตุ่นกับกบเข้าด้วยกัน จนได้ออกมาเป็นนกแก้ว จากนั้นเขาก็ได้เรียกตุ่นกับกบออกมาอีกครั้ง เพื่อศึกษา skill เฉพาะตัวของพวกมัน เพราะการที่จะเป็นสุดยอดนัก summon ก็จำเป็นที่จะต้องรู้ buff และความสามารถของสัตว์อัญเชิญทุกตัว ซึ่งอันเลนก็ได้นั่งศึกษาอยู่นานจนตกเย็น แต่แล้วในตอนนั้นเสียงเด็กผู้หญิงคนหนึ่งก็ได้ดังมาแต่ไกล ซึ่งเธอก็ได้ชวนให้อันเลนไปเล่นต่อสู้ฟันดาบด้วยกัน ซึ่งเธอคนนี้ก็มีชื่อว่าเครนาเป็นลูกสาวของเกลอดา จากนั้นทั้งสองคนก็ได้มาฝึกดาบและเล่นบทอัศวินด้วยกัน อันเลนที่เห็นแบบนั้นก็ถึงกับเขิน แต่แล้วในตอนนั้นเครนาก็ได้รุกใส่อันเลนแบบไม่ยั้ง อันเลนก็ทำได้เพียงแค่ป้องกัน ไม่นานดาบของอันเลนก็ได้ถูกฟันจนหัก อันเลนที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจ เพราะเขาได้ใช้ buff ไปกับความว่องไวทั้งหมดแล้ว แต่มันก็ยังตามเครนาไม่ทันอยู่ดี ในตอนนั้นโรดินกับเทเรเซียก็ได้กลับมาจากทำสวน เครนาที่เห็นแบบนั้นก็ได้ขอตัวกลับบ้าน เพราะนี่ก็เย็นมากแล้ว อันเลนที่เห็นว่าเทเรเซียกำลังท้องและแบกของหนักก็รีบเข้าไปช่วยเหลือ และในเย็นวันนั้น อันเลนก็ได้บอกกับโรดินว่าเขาอยากจะช่วยงานบ้าง เพราะตอนนี้คุณแม่ก็ท้องโตขนาดนี้แล้ว เขาจึงอยากจะให้พักผ่อน แต่ทั้งสองคนก็อยากจะให้อันเลนสนุกกับวัยเด็กให้มากกว่านี้ แค่ช่วยงานบ้านแค่นี้ก็พอแล้ว อันเลนที่ได้ยินแบบนั้นก็ตอบรับ จากนั้นเทเรเซียก็ได้ถามกับอันเลน ก่อนหน้านี้เธอเห็นว่าอันเลนขว้างหินใส่ต้นไม้บ่อยๆ ทำไปเพื่ออะไรกัน อันเลนก็บอก ก่อนหน้านี้คุณพ่อเคยบอกเอาไว้ว่าข้างนอกมี monster อยู่เยอะแยะ ดังนั้นเขาจึงอยากจะปกป้องคุณแม่ โดยการปาก้อนหินใส่พวกมัน ซึ่งที่จริงแล้วอันเลนก็แค่อยากจะลองฝึก skill อื่น นอกจาก skill summon ดูบ้างก็แค่นั้น ในตอนนั้นโรดินก็ได้พูดถึงพิธีเปิดเผยพรสวรรค์ ซึ่งมันก็คือพิธีศักดิ์สิทธิ์ โดยเมื่อทุกคนมีอายุครบห้าขวบ ก็จะถูกทดสอบด้วยพิธีนี้ว่าจะมีพรสวรรค์แบบไหน หากมีพรสวรรค์ดีก็อาจจะหลุดพ้นจากชาวนาได้ จากนั้นเวลาก็ผ่านไปจนถึงฤดูหนาว ในตอนนี้อันเลนก็เริ่มจะเข้าใจ skill ของตัวเองไปอีกขั้น จนตอนนี้ก็สามารถใช้ skill summon ข้ามวันข้ามคืนได้แล้ว และในทุกๆเย็น เครนาก็จะมาฝึกดาบกับอันเลนทุกวัน และก็เป็นอันเลนที่แพ้ให้กับเครนาแต่แล้วในตอนนั้นเทเรเซียก็ได้ตกใจกับตั๊กแตนที่อันเลน summon ออกมา และการตกใจในครั้งนี้ มันก็ได้ทำให้เธอปวดท้องคลอดขึ้นมา เครนาที่เห็นแบบนั้นก็รีบวิ่งกลับบ้านไปทันที โรดินกับอันเลนก็พยายามที่จะช่วยเหลือ แต่พวกเขาก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงบ้าง ไม่นานมาทิลดากับเกลดาก็มาถึง มาทิลดาก็ได้ไล่ให้พวกผู้ชายออกไปข้างนอก เพราะเธอจะทำคลอดให้กับเทเรเซียแล้ว โรดินก็ได้แต่ภาวนาให้เทเรเซียนั้นคลอดลูกออกมาอย่างปลอดภัย เวลาก็ได้ผ่านมาจนถึงตอนเช้า เสียงร้องของทารกแรกเกิดก็ได้ปลุกให้ทุกคนตื่น ซึ่งเทเรเซียก็ได้คลอดลูกชายออกมา โรดินที่เห็นแบบนั้นก็ได้ตั้งชื่อให้ว่ามาส เทเรเซียที่ได้ยินแบบนั้นก็ถาม นี่คงไม่ได้ตั้งชื่อลูกชายจากชื่อของ monster หรอกใช่ไหม โรดินก็รีบขอโทษเพราะมันคือความจริง โรดินก็กลัวว่าเทเรเซียจะโกรธแบบสุดๆ แต่เทเรเซียก็ไม่ได้โกรธอะไร อันเลนที่เห็นแบบนั้นก็เกิดความสงสัยในตัวเองว่าทำไมเขาถึงได้มาเกิดใหม่ ทั้งๆที่ชาติก่อน เขาก็เป็นเพียงแค่ชายคนหนึ่งที่มีความปรารถนาอยากจะเล่นเกมโหดๆเท่านั้น ชาติที่แล้วเขาเป็นเพียงคนจนไม่มีการศึกษา เรื่องความรักก็ย่ำแย่แบบสุดๆ แต่ก็เพราะเหตุนี้นี่แหละที่ทำให้เขาไม่เสียดายที่จะทิ้งชีวิตเดิมเอาไว้ข้างหลัง และในชีวิตนี้เขาก็คิดที่จะกวาดอุปกรณ์เทพๆมาให้หมด เพื่อเอามาอัพค่า status ให้เต็ม แต่ก็ต้องยอมรับเลยว่าที่เขาอยากทำแบบนั้น ส่วนหนึ่งก็เพราะอยากจะทำให้ครอบครัวหลุดพ้นจากสถานะชาวนาละนะ ในตอนนั้นโรดินกับเทเรเซียก็ได้บอกให้อันเลนมาทักทายกับน้องชาย
あ、ご、ごめん。大丈夫よ。
カレンはもっと大泣きだったぞ。
ええ。
どうやればいいのかわかんないけど、できるならみんなをノードから解放したい。
ねえパパ、
ん？
鑑定の儀ってどんなものなの？
ごさいになったら、ノードから王族までみんなが受けなきゃならん儀式だ。そこで才能ありとなりゃ、ノードを抜け出す道だってある。
สองปีผ่านไป ในตอนนี้อันเลนก็มีอายุครบห้าขวบแล้ว และวันนี้เขาก็จะต้องเข้ารับการทดสอบพรสวรรค์ ระหว่างทางโรดินก็ได้อธิบายให้กับอันเลนฟัง โดยพิธีทดสอบพรสวรรค์นี้ เด็กทุกคนที่มีอายุครบห้าขวบจะต้องเข้าร่วม ตั้งแต่ชาวนาไปจนถึงราชวงศ์ และถ้าได้รับการตัดสินว่ามีพรสวรรค์ ต่อให้เป็นทาสก็สามารถยิ่งใหญ่ได้ แต่ก็ใช่ว่าหลังจากที่มีพรสวรรค์แล้ว จะไม่มีคู่แข่งเลยสักทีเดียว เพราะคนที่มีพรสวรรค์ก็มีอยู่ไม่น้อยเช่นกันไม่นานทั้งสองก็ได้เดินมาเจอกับเกลอด้าและเครนาที่กำลังเดินทางไปที่พิธีทดสอบพรสวรรค์เช่นกัน ตัดมาที่เมือง เครนาที่เพิ่งเคยเข้ามาในเมืองก็รู้สึกตื่นเต้นเอามากๆ เครนาก็หวังเป็นอย่างมากว่าเธอนั้นจะได้เป็นนักดาบ เพราะถ้าหากเธอเป็นนักดาบได้แล้วก็เธอก็จะสามารถเป็นอัศวินได้ ตัดมาที่โบสถ์ทุกคนที่จะเข้าพิธีทดสอบพรสวรรค์ก็ได้มารวมตัวกันที่นี่ ซึ่งก็มีตั้งแต่คนที่มีฐานะ จนถึงทาสดินแดนอย่างพวกอันเลน ทุกคนที่เห็นทาสดินแดนอย่างพวกอันเลนต่างก็พากันดูถูก ไม่นานก็ได้มีนักบวชสามคนเดินออกมาจากโบสถ์ซึ่งพวกเขาก็คือผู้ทำพิธีในครั้งนี้ เหล่านักบวชก็ได้พูดสรรเสริญเทพผู้สร้างโลกใบนี้ ที่ได้มอบโอกาสให้ทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน แม้แต่ทาสที่ดินก็ยังมีวีรบุรุษที่สามารถเกิดขึ้นมาในอาณาจักรได้ แม้แต่สตรีศักดิ์สิทธิ์ก็ยังเกิดจากชาวเมืองเลย ซึ่งข้อมูลทั้งหมดที่เหล่านักบวชกล่าวมา อันเลนนั้นได้อ่านรายละเอียดจากเว็บไซต์ของเกมทั้งหมดแล้ว จากนั้นพิธีทดสอบพรสวรรค์ก็ได้เริ่มต้นขึ้น เด็กคนแรกที่ได้ขึ้นไปทดสอบก็มีพรสวรรค์ในการเป็นพ่อค้า ผู้เป็นพ่อที่รู้แบบนั้นก็ดีใจมาก เพราะเดิมทีตระกูลของพวกเขาก็เป็นตระกูลพ่อค้าอยู่แล้วแต่เมื่อมีเด็กที่มีพรสวรรค์แล้ว ก็ย่อมมีเด็กที่ไม่มีพรสวรรค์เช่นกัน เด็กคนที่ไม่มีพรสวรรค์ก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก พิธีทดสอบก็ได้ดำเนินไปเรื่อยๆ จนได้มาถึงคิวของเครนา เครนาก็ได้วิ่งออกไปด้วยความตื่นเต้น และหลังจากที่วางมือลงบนลูกแก้ว ลูกแก้วก็ได้ส่องแสงจ้าออกมา ก่อนที่ status ของเธอจะได้ปรากฏขึ้นมาที่แท่นหิน ทุกคนที่ได้เห็น status ต่างก็พากันแตกตื่น ที่เธอได้อาชีพปรมาจารย์ดาบที่เป็นคลาสระดับสูง เครนาที่รู้แบบนั้นก็รู้สึกเสียใจ เพราะเธออยากจะเป็นอัศวินซะมากกว่า ซึ่งเกลอดานั้นก็ดีใจมากที่ลูกสาวของเขาได้เป็นปรมาจารย์ดาบ จากนั้นก็ถึงคิวของอันเลน อันเลนนั้นก็หวังว่าการทดสอบในครั้งนี้พ่อกับแม่ของเขาจะได้รู้สักทีว่าเขาคือนักอัญเชิญ และหลังจากที่วางมือลงไปบนลูกแก้ว ลูกแก้วก็ได้ส่องแสงจ้าออกมามากกว่าก่อนหน้านี้มาก ทำเอาอันเลนถึงกับกระเด็นออกมา โรดินที่เห็นแบบนั้นก็รีบเข้ามาดูด้วยความเป็นห่วง ซึ่งอันเลนก็ไม่ได้เป็นอะไรมาก จากนั้นอันเลนก็ได้ถามกับนักบวชว่าผลลัพธ์นั้นเป็นยังไงบ้าง นักบวชก็บอกว่าไม่มีพรสวรรค์ อันเลนที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับอึ้ง ก่อนที่จะได้หันไปดู status ของตัวเองที่โชว์อยู่บนแท่นหิน ซึ่งค่า status ของเขาก็เป็น E ทั้งหมด อีกทั้งพรสวรรค์ก็เป็นอะไรที่อ่านไม่ออก อันเลนที่เห็นแบบนั้นก็ได้นึกด่าเทพเจ้าในใจที่มัวแต่เออระเหยจนระบบติดบั๊ก จากนั้นโรดินก็ได้เข้ามาปลอบอันเลนก่อนที่จะได้พากันกลับบ้าน พอกลับมาถึงที่บ้าน เทเรเซียกับมาร์ทก็ได้มารอต้อนรับอยู่ก่อนแล้ว ซึ่งโรดินกับเทเรเซียก็ไม่ได้ผิดหวังในตัวของอันเลนเลย เพราะต่อให้จะไม่มีพรสวรรค์ ยังไงซะ อันเลนก็ยังเป็นลูกชายของพวกเขาอยู่ดี และในคืนนั้นอันเลนก็ได้มาวิเคราะห์ skill ของทุกคน ซึ่งทุกคนที่ได้มาทดสอบในวันนี้ก็น่าจะมีเลเวลหนึ่งเหมือนกันกับเขา ส่วนคนที่มี rank A หรือ B นั้น ก็น่าจะเป็นความสำเร็จในตอน level up หรือไม่ก็เป็นค่าความคาดหวังสินะ แล้วทำไมตัวเขาถึงได้อยู่ rank E กัน ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ ในตอนก่อนเข้าเกมมา เขาได้เลือกในโหมดที่ยากที่สุด ซึ่งก็เป็นโหมดนรก นั่นก็เลยทำให้เขาเก็บเลเวลยากขึ้นถึงหนึ่งร้อยเท่า ดังนั้นแล้วคนที่อยู่ในโหมดนรกนี้ก็มีเพียงแค่เขาเพียงคนเดียว ส่วนคนอื่นๆก็เปรียบเสมือนผู้เล่นธรรมดาทั่วไป อันเลนพอคิดได้แบบนั้นก็ไม่คิดที่จะยอมแพ้ เพราะนี่แหละคือความท้าทายของเกมเมอร์ แต่พอเขาได้นึกถึงพรสวรรค์ที่อ่านไม่ออกแล้ว มันก็ทำให้เขาอดแค้นเทพพระเจ้าไม่ได้ ซึ่งอันเลนก็อยากจะประท้วงและเคลมสถานะนี้ทันที ในวันต่อมาโรดินก็ได้พาอันเลนและครอบครัวไปเยี่ยมบ้านของเครนา ซึ่งอันเลนก็สังเกตเห็นว่าโรดินนั้นผิดปกติไปตั้งแต่ออกมาจากบ้านแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นงั้นหรอ ซึ่งเทเรเซียเองก็ไม่รู้เหมือนกัน ตัดมาที่บ้านของเกลอดา มาทิลดาก็ได้ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมแสดงความยินดีให้กับเครนาที่มีพรสวรรค์เป็นปรมาจารย์ดาบ เครนาก็ได้พูดอวดกับอันเลนว่าปรมาจารย์ดาบนั้นมันสุดยอดกว่าอัศวินอีกนะ ไม่นานมาทิลดาก็ได้นำเหล้าออกมาเพื่อฉลองให้กับเครนาแต่โรดินก็ได้ทำเมินเหมือนไม่พอใจอะไร เกลอดาที่เห็นแบบนั้นก็บอกให้โรดินมากินด้วยกันดีๆ เพราะเขาเองก็จะไม่กินเหล้าเหมือนกัน ถ้าหากว่าแขกอย่างโรดินไม่กินด้วย เกลอดาก็ถาม นี่แกไม่ดีใจที่ลูกสาวของฉันได้เป็นปรมาจารย์ดาบงั้นหรอ โรดินก็บอกจะเป็นไปได้ยังไง ฉันมาที่นี่ก็เพื่อฉลองให้กับเครนานะ แต่เกลอดาก็ถามกลับ ถ้างั้นทำไมต้องบอกว่าต้องการให้ครอบครัวของพวกเราเลิกคบกันด้วยล่ะ ทุกคนที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจ ซึ่งที่โรดินอยากจะเลิกคบกับครอบครัวของเกลอดา ก็เพราะว่าไม่อยากจะเป็นตัวถ่วง เพราะเครนานั้นเป็นถึงปรมาจารย์ดาบ ในอนาคตจะต้องเข้าร่วมกองอัศวิน และได้พบปะกับชนชั้นสูงมากมาย ดังนั้นคนที่มีพรสวรรค์อย่างเครนาจะมาคบกับทาสติดที่ดินอย่างพวกเขาไม่ได้ เกลอดาที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่พอใจ เรื่องนั้นมันไม่เกี่ยวกันซะหน่อย อันเลนที่เห็นว่าทั้งสองเริ่มจะทะเลาะกันก็เป็นห่วง แต่ก่อนที่ทั้งสองจะได้ทะเลาะกันไปมากกว่านี้ เทเรเซียกับมาทิลดาก็ได้เข้ามาห้ามเอาไว้ซะก่อน อันเลนก็ถามกับมาทิลดาว่าปกติทั้งสองมักจะเป็นแบบนี้กันงั้นหรอ มาทิลดาก็ตอบรับ เมื่อก่อนนั้นหนักกว่านี้ซะอีก แต่หลังจากที่มีลูกแล้ว ทั้งคู่ก็เลยใจเย็นกันมากขึ้น แต่ถึงกระนั้นต่อให้ทั้งสองคนจะทะเลาะกันหนักแค่ไหน พวกเขาก็ยังรักกันดี นั่นก็เพราะพวกเขาทั้งสี่คน คือเพื่อนสมัยเด็กที่เติบโตขึ้นมาในหมู่บ้านด้วยกัน และเมื่อสิบปีก่อนก็ได้มีการเสนอให้พัฒนาหมู่บ้านขึ้น พวกเขาทั้งสี่คนจึงได้ย้ายบ้านมาอยู่ที่นี่ และได้ร่วมแรงร่วมใจสร้างบ้านที่มีความคล้ายคลึงกันขึ้นมาสองหลัง โรดินกับเกลอดาที่ได้ยินแบบนั้นก็คิดได้ จึงได้พักรบกัน จากนั้นทุกคนก็ได้มาดื่มฉลองให้กับเครนาและในวันต่อมา ในขณะที่เกลอดากับโรดินกำลังทำงานอยู่นั้น ก็ได้มีชายคนหนึ่งวิ่งมาแจ้งข่าวว่าอัศวินต้องการจะให้เครนาไปพบ ซึ่งตอนนี้ทางด้านเครนาก็กำลังฝึกดาบอยู่กับอันเลน ตัดมาที่ลานกว้างของหมู่บ้าน ทุกคนในหมู่บ้านที่รู้ว่าจะมีอัศวินมาที่นี่ก็ได้มารวมตัวกัน ในตอนนั้นอันเลนก็ได้สังเกตเห็นเด็กคนหนึ่ง ซึ่งเด็กคนนี้ก็มีชื่อว่าโดโกรา มีพรสวรรค์เป็นผู้ใช้ขวาน โดโกราที่เห็นอันเลนก็ไม่ค่อยจะพอใจพร้อมกับที่บอก คนที่ไม่มีพรสวรรค์อย่างนายไม่มีความเกี่ยวข้องอะไรกับที่นี่เลย ดังนั้นนายรีบกลับไปซะ เครนาที่เห็นแบบนั้นก็รีบเข้ามาปกป้องอันเลน ในตอนนั้นเดโมจิที่เป็นหัวหน้าหมู่บ้านก็ได้บอกให้ทุกคนอยู่ในความสงบ เพราะตอนนี้อัศวินได้เดินทางเข้ามาที่หมู่บ้านแล้ว ทุกคนที่เห็นเหล่าอัศวินต่างก็พากันตกตะลึงในความสง่างาม ซึ่งคนที่เดินทางมาในครั้งนี้ก็คือหัวหน้ากองอัศวินเรนอฟ เป็นจอมดาบ หลังจากที่เรนอฟได้คุยกับเดโมจิเสร็จ เขาก็ได้เรียกเครนาเข้าไปพบ เครนาก็แนะนำตัว เธอนั้นคือปรมาจารย์ดาบ อันเลนที่เห็นแบบนั้นก็รู้สึกเหงาขึ้นมาทันที เพราะหลังจากนี้เครนาจะต้องออกจากหมู่บ้านเพื่อไปเป็นอัศวิน ในตอนนั้นเรนอฟก็ได้บอกให้เครนามาประลองดาบโดยใช้ดาบจริง เกรดาที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจ และพยายามที่จะคัดค้าน แต่เรนอฟก็บอก นี่คิดจะกบฏต่อกองอัศวินหรือประมุขของพวกเราอย่างนั้นหรอ เกรดาก็พยายามจะอธิบายว่าไม่ใช่แบบนั้น แต่เรนอฟก็ไม่ฟัง พร้อมกับที่บอกให้รองหัวหน้ากองอัศวินเรแบนเข้ามาต่อสู้กับเครนา ทั้งหมดนี้ก็เพื่อที่จะทดสอบเด็กคนนี้ว่าเธอเป็นปรมาจารย์ดาบจริงหรือเปล่า เกรดาก็พยายามคัดค้าน เพราะการต่อสู้ด้วยดาบจริงนั้น มันอาจจะทำให้ลูกสาวของเขาตายได้ อีกอย่างลูกสาวของเขาเพิ่งจะอายุห้าขวบ จะเอาอะไรไปสู้ได้ แต่ถึงอย่างนั้นเรนอฟก็ไม่ฟัง เพราะถ้าไม่ประลองตอนนี้จะถือว่าพวกเขาโกหก ที่บอกว่าเครนานั้นคือปรมาจารย์ดาบ และจะต้องถูกสังหารทั้งคู่ ในตอนนั้นเครนาก็ได้วิ่งไปหาอัศวินคนหนึ่งพร้อมกับที่ได้ขอยืมดาบจากอัศวินคนนั้น ซึ่งอัศวินก็ให้ยืม จากนั้นเครนาก็ได้ขออนุญาตจากเกรดาเพื่อขอเข้ารับการประลอง และหลังจากที่แนะนำตัวกันเสร็จ เครนาก็ได้พุ่งเข้าไปโจมตีเรแบนด้วยความรวดเร็ว เครนาก็รุกใส่เรแบนแบบไม่ยั้ง อันเลนที่เห็นแบบนั้นก็ชื่นชม เพราะการฝึกดาบของเขากับเครนาในทุกๆวันนั้น เลเวลดาบของเธอคงจะเพิ่มขึ้นมาประมาณห้าเลเวล แต่อันเลนก็คิดว่าเท่านี้อาจจะยังไม่พอที่จะเอาชนะรองหัวหน้ากองอัศวินอย่างเรแบนได้ ในตอนนั้นเรแบนที่ตั้งรับอยู่นานก็เริ่มที่จะโต้กลับจนเครนาถูกผลักกระเด็นออกไป เกรดาที่เห็นแบบนั้นก็เป็นห่วงเคนาและพยายามที่จะเข้าไปดูอาการ แต่เหล่าอัศวินก็ได้ห้ามเอาไว้ ในตอนนั้นเครนาก็ได้ลุกขึ้นมาพร้อมกับที่ได้ปลดปล่อยออร่าออกมา เรแบนที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจ เครนาก็ได้พุ่งเข้าไปโจมตีเรแบนแบบไม่ยั้งราวกับคนไร้สติ ซึ่งการโจมตีของเธอก็รุนแรงกว่าก่อนหน้านี้มาก เรแบนก็ทำได้เพียงตั้งรับ ไม่นานดาบของเรแบนที่ใช้ป้องกันก็ได้ถูกฟันจนหัก เรนอฟที่เห็นแบบนั้นก็รีบตัดสินว่าเครนาเป็นฝ่ายชนะ เครนาที่ได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกเซ็งที่การทดสอบนั้นจบลงแล้ว เครนาก็ขอบคุณเรแบนพร้อมกับที่ชื่นชมว่าเขานั้นแข็งแกร่งมากๆ เกรดาที่เห็นว่าเครนาถูกยอมรับแล้วก็ดีใจแบบสุดๆ พวกชาวบ้านที่เห็นแบบนั้นต่างก็พากันชื่นชมยินดีกับเคนา ในตอนนั้นเรนอฟก็ได้เข้ามาขอโทษเกรดาที่ก่อนหน้านี้เขาเสียมารยาทไป เด็กคนนี้มีพรสวรรค์ที่ยอดเยี่ยมมาก เกรดาที่เห็นท่าทีของเรนอฟก็ระแวงแบบสุดๆ เรนอฟก็ได้เชิญเกรดาไปคุยด้วยเป็นการส่วนตัว แต่ถ้าหากเป็นกังวลก็สามารถพาเพื่อนไปได้ด้วย เกรดาก็เลยพาโรดินกับอันเลนไปด้วย ตัดมาที่บ้านของเดโมจิ ที่โต๊ะอาหาร อันเลนที่มองไปรอบๆ ก็ได้เจอเข้ากับโดโกราที่พูดดูถูกเขาก่อนหน้านี้ ทางด้านเรนอฟก็ได้แนะนำตัวอย่างเป็นทางการ โดยคำสั่งของประมุข เขาจึงได้รับหน้าที่ให้มาตรวจสอบเครนาว่าเป็นปรมาจารย์ดาบจริงหรือไม่ และผลก็เป็นอย่างที่เห็น และเมื่อยืนยันได้ว่าเครนาคือปรมาจารย์ดาบจริง ประมุขจึงมีคำสั่งให้ตั้งชื่อหมู่บ้านแห่งนี้ตามชื่อของเครนา แม้ว่าตามปกติ ชื่อหมู่บ้านจะตั้งชื่อตามหัวหน้าหมู่บ้านก็ตามเถอะ แต่ในเมื่อมีคนที่มีพรสวรรค์ปรมาจารย์ดาบถือกำเนิดขึ้นมา ก็ถือว่าเป็นข้อยกเว้น จากนั้นเรนอฟก็ได้ขอโทษเกลอด้าอีกครั้ง และที่เขาต้องทำแบบนั้นก็เป็นเพราะเมื่อสามปีก่อน มีปรมาจารย์ดาบเกิดขึ้นในตระกูลเขา อันเลนที่ได้ยินแบบนั้นก็แปลกใจ เพราะถ้าหากเขาจำไม่ผิดแล้วก็ปรมาจารย์ดาบนั้นจะเกิดจากทาสติดที่ดินชาวเมือง หรือไม่ก็บารอนเท่านั้น เรนอฟก็เล่าต่อ ไม่นานปรมาจารย์ดาบผู้นั้นก็ได้รับใช้ราชวงศ์ แต่เขากลับไม่สามารถทำหน้าที่ได้ตามที่คาดหวัง และพอทดสอบพรสวรรค์อีกครั้ง จึงได้รู้ว่าเขานั้นไม่ใช่ปรมาจารย์ดาบ แต่เป็นเพียงแค่นักดาบธรรมดา นั่นจึงเป็นที่แน่ชัดว่าเหล่าขุนนาง ต่างก็พากันเติมแต่งพรสวรรค์กันเอง และเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นอีก ประมุขจึงได้สั่งให้ตรวจตราอย่างเข้มงวด นั่นจึงเป็นเหตุผลที่พวกเขาให้เครนาประลองดาบในตอนนั้น เรนอฟก็ได้บอกให้เกลอด้าเลี้ยงดูเครนาต่อไป พอเธออายุครบ สิบสอง ขวบก็ให้มาเรียนหนังสือที่เมืองหลวงเพื่อเข้ารับราชวงศ์ต่อไป ในตอนนั้นโดโกราก็ได้ถาม ถ้าหากไปเรียนจะได้เป็นอัศวินหรือเปล่า ทางด้านผู้เป็นพ่อก็รีบขอโทษทันที ที่จู่ๆลูกชายของเขาก็พูดแทรกการสนทนาขึ้นมาแบบนี้ เรนอฟก็ได้ถามถึงโดโกราผู้เป็นพ่อก็บอก โดโกราลูกของเขามีพรสวรรค์เป็นผู้ใช้ขวาน แต่ก็เอาแต่พูดอยู่ตลอดว่าอยากเป็นอัศวิน เรนอฟที่รู้แบบนั้นก็คิดที่จะไปรายงานเรื่องนี้ เพื่อที่จะส่งอาจารย์เข้ามายังหมู่บ้าน เครนาที่ได้ยินแบบนั้นก็อยากจะให้อันเลนมาเรียนด้วยกัน โดโกราที่ได้ยินแบบนั้นก็ดูถูกอันเลน คนที่ไร้พรสวรรค์แบบนั้น ต่อให้เรียนไปก็เปล่าประโยชน์น่า ซึ่งเครนาก็ไม่คิดแบบนั้น และได้พูดปกป้องอันเลนเต็มที่ ในตอนนั้นเรนอฟก็ได้ไปสะดุดตากับอันเลนที่มีผมและดวงตาสีดำ เด็กคนนี้คือใครงั้นหรอ โรดินก็รีบบอกว่าอันเลนนั้นคือลูกชายของเขา เกลอดาก็ได้แนะนำว่าโรดินนั้นเป็นเพื่อนสนิทของเขาเอง เรนอฟที่รู้แบบนั้นก็ตกใจ โรดินผู้ล่าหมูป่ายักษ์คนนั้นน่ะหรอ เรนอฟก็รีบขอโทษโรดินที่เขาทำการทักทายช้าเกินไป โรดินที่เห็นแบบนั้นก็แปลกใจที่หัวหน้ากองอัศวินอย่างเรนอฟรู้จักเขาด้วย เรนอฟก็บอกท่านประมุขพอใจกับเนื้อของกาเรตบอลที่ถูกส่งมาจากหมู่บ้านทุกหน้าหนาวมาก พอได้ตรวจสอบข้อมูลจึงได้รู้ว่าคนที่ชื่อโรดินเป็นคนล่ามา และหลังจากที่พูดคุยกันเสร็จ โรดินกับอันเลนก็ได้เดินทางกลับ ระหว่างทางอันเลนก็ได้เอาผลไม้ออกมาให้กับโรดินดู ซึ่งอันเลนก็ได้แอบหยิบมาจากโต๊ะอาหาร เพื่อจะเอาไปฝากแม่กับน้องที่รออยู่บ้าน ทางด้านโรดินที่เห็นแบบนั้นก็บอก พ่อเองก็แอบหยิบมาเหมือนกัน
ああ、そうだ。ママとマッシュにお土産持ってきちゃった。まずかったかな。
ししし。
おお。
俺も。さあ、帰ろうぜ。